สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ค่ะ ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามกับคำถามที่ฝากไว้นะคะว่าคนเก่าเขาจะกลับมาไหมค่ะ กติกาค่ะมีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 หรือกองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Three of Pentacles นะคะ Four of Cup ค่ะ และอีกอันนึงนะคะเป็น Four of Pentacles ค่ะ ลูกตาลมองว่าเขามีโอกาสในการกลับมานะคะ กลับมาหาคุณกลับมาโชว์ว่าอยากจะกลับมาเนาะแต่ว่าตัวคุณเองค่ะ Four of Cup แล้วก็ Four of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยตาลมองว่าคุณเองอาจจะยังไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะกลับไปหาเขาดีไหม หรือบางคนเนี่ยอาจจะปฏิเสธเขาไปค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ คุณได้ไพ่นะคะ King of Pentacles ค่ะ อีกอันนึงเนาะเป็น Eight of Pentacles และใบสุดท้ายนะคะเป็น Six of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสในการกลับมาหากันนะคะ อันนี้ภายใน 3 เดือนนะ มีความมั่นคงมากขึ้นค่ะ แต่ว่าตัวของ Eight of Pentacles ค่ะ บ่งบอกว่าคุณกับเขาอะค่ะอาจจะเจอกันมานานแล้ว อาจจะใช้เวลาร่วมกันมานานแล้ว แล้วก็ทำตัวเหมือนเดิมนะคะ การกลับมาครั้งนี้ค่ะ ก็จะกลับมาลักษณะเหมือนเดิมนะคะ สิ่งที่ควรจะทำจริงๆแล้วค่ะ อาจจะต้องเพิ่มเติมความรักความผูกพันกันมากกว่านี้นะคะ ไม่งั้นอาจจะกลายเป็นของตายได้นะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ คุณได้ไพ่ Ace of Cups ค่ะ ใบหนึ่งเป็น Ten of Wands และอีกใบหนึ่งค่ะเป็น King of Cups ค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ เขามีโอกาสที่จะกลับมาหาคุณค่ะ แล้วก็กลับมาครั้งนี้นะคะ จะมีการพัฒนาเป็นทิศทางที่ดีค่ะ มีการเติมความรักความหวานเข้ามานะคะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจกดติดตามพี่ลูกตาลไว้และอยากได้ topic อะไรค่ะ เขียนคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ